สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ วันนี้อยากกินข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวกินเองค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างหวดก่อนนะคะ ข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้ว ล้างหวดให้เปียกเลยค่ะ พรมน้ำให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็เทข้าวเหนียวลงไปในหวดได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวนี่เราล้างไว้หลายรอบแล้วนะคะ ล้างก่อนที่เราจะแช่นะคะ พยายามอย่าให้เม็ดข้าวติดตามหวดนะคะ เอาน้ำราดให้ลงไป หวดนี้ต้องเปียกนะคะ เปียกให้ทั่วไม่งั้นนะข้าวมันจะเวลามันสุกแล้วมันจะติดหวดค่ะ ก็รอให้สะเด็ดน้ำก่อน ทีนี้เราก็เตรียมน้ำใส่หม้อนึ่งนะคะ นึ่งแบบนี้จะสุกเร็วนะคะ นึ่งแบบดั้งเดิม เวลาใส่น้ำเราก็กะประมาณ2ข้อมือนะคะ จุ่มลงไปค่ะ ประมาณ2ข้อมือนี่อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้จะสุกพอดีนะคะ ข้าว เพราะว่าถ้าเราใส่น้อยเกินไปเนี่ย น้ำมันจะแห้งค่ะ หม้อไหม้ เอาตั้งไฟเลยค่ะ ต่อไปเราจะใส่ใบเตยใส่ในหม้อนึ่งไว้ เพราะว่าข้าวอันนี้มันเป็นข้าวเก่าค้างปี น่าจะเกือบ2ปีแล้วค่ะ เป็นข้าวเก่า ไม่ใช่ข้าวใหม่ แต่ก็กินได้ ปีกว่าๆค่ะ ไม่ใช่2ปี เป็นข้าวในยุ้งที่บ้านปลูกกันเอง ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมของข้าวเหนียวนะคะ พอข้าวมันเก่าไปมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นหอม เราใส่ใบเตยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็หาฝาหม้อมาปิดไว้สักพักนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาที แล้วค่อยมาเช็คดูข้าวนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ พรมน้ำลงไปนะคะ พรมน้ำลงก่อน วิธีนี้ก็ทำให้ข้าวเหนียวนุ่มนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราจะพรมทีละหน่อยค่ะ พรมด้านบนเสร็จแล้วก็กลับด้าน เอาด้านล่างขึ้นมานะคะ เราจะใช้ทัพพีมาคนนะคะ ทัพพีก็ไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ ให้เปียกก่อน เพราะข้าวเหนียวก็มีความเหนียว คนข้างบนนิดนึง ก็ไม่ต้องลงลึกมาก เดี๋ยวเราจะพรมน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พรมน้ำรอบที่2นะคะ อย่าให้ติดหวดนะคะ พยายามเอาทัพพีโกยลงไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วก็หาฝาหม้อมาปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็จะใช้เวลาขั้นตอนต่อไปก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ สุกแล้วค่ะ 5 นาทีก็จะสุกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ข้าวก็เหมือนว่าเริ่มแล้วค่ะ แต่พยายามนึ่งให้มันนุ่มกว่าเดิมค่ะ สุกแล้วค่ะ ใส่กระติบไว้แล้วค่ะ ทีนี้ก็เตรียมไปกินได้เลยนะคะ วิธีนี้เอาไปลองใช้กันนะคะ ข้าวจะได้นิ่มทั้งวันค่ะ วิธีนี้คือถึงข้าวจะเย็นแล้วก็ยังนิ่มนะคะ กระติบข้าวเหนียวนี่ใช้ผ้าขาวนะคะ รอง ไม่งั้นข้าวจะติดกระติบค่ะ มันจะมีถุงขายตามตลาดนะคะ เป็นถุงใส่กระติบเนี่ยค่ะ เขาจะเย็บสำเร็จรูป เพื่อที่แบบว่าเก็บอุณหภูมิด้วย แล้วก็ทำให้ข้าวไม่ติดกระติบ มาค่ะ ต่อไปก็มากินได้เลยนะคะ พร้อมจกละค่ะ จกข้าวเหนียวกินกับแกงปลากดใส่หน่อไม้ดองนะคะ แกงแบบพื้นบ้านนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวค่ะ กินคำใหญ่ๆ ปั้นใหญ่ๆกันไปเลย กินกันง่ายๆอย่างนี้ค่ะ เราคนบ้านนอก ข้าวเหนียวเราก็เอามาจากบ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านปลูกกินเองค่ะ มาจากพิษณุโลกนะคะ มาไกลจากพิษณุโลกถึงระยองเลยค่ะ ต้องขอตัวจกข้าวเหนียวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ